เปิดมาก็เจอเซอร์ไพรส์เลยค่ะทุกคน มื้อนี้ อันครบรอบ แต่งงานนะคะ ครบรอบวันแต่งงาน สามีน่ารักมากเลย กลับมานั่งหอนั่งเข้ามาฮอดบ้านแล้วนะคะเนาะนั่งมาฮอดบ้าน นั่งก็เลยว่าเอ้าอีหยังฮะ อ้ายก็มองนางแปลกๆนางก็เซยนะคะทุกคนนางลืม สวัสดีค่ะทุกคนบ่ได้มาเฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะจ้าเนาะนางก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างเท่าใดค่ะ งานก็เริ่มแบบว่า งานก็มีบ้างประปรายอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ มีงานที่ต้องเฮ็ดสะสางอยู่หลายอย่างนะคะทั้งเรื่องบ้านเนาะจ้าเนาะก็กำลังจะเตรียม อ่า ซ่อมชั้น อ่าใต้หลังคานะคะ อันบัดทีนี้ ชงชาไปให้อ้ายในห้องทำงานบัดทีนี้นางก็เบิ่งอยู่อ้ายก็เฮ็ดหน้างงเฮ็ดหน้าแบบ คือนางนางงงของนางเองนี่แหละค่ะทุกคนนางงงเฮ็ดหน้างงอยู่อ้ายเพราะว่าอ้ายมองนางแปลกๆอะนะอ้ายก็มองนางนางก็เซยเนาะนางก็ คิดบ่ออกนะคะทุกคน <laughs> ชาไปวางไว้ให้แล้วปุ๊บ นางเล่นเดินออกมาจากห้องอะนะก็เลยเห็นช่อดอกไม้นะจ๊ะทุกคนเห็นช่อดอกไม้ อ่าวางอยู่ข้างโต๊ะ นางก็ยังงงอยู่เด้อค่ะทุกคนว่าดอกไม้ผู้ใด ดอกไม้อิหยังของของผู้ใดเอามาให้หรือ <laughs> นางก็ยังคิดจั่งซี้อยู่ ว่าแม่นผู้ใดเอามาให้ใน เนื่องในโอกาสอิหยังได้งานใหม่หรืออิหยังนางประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนางก็งงอยู่ลืมคิดพ้ออัน อัน บัดนี้อ้ายก็เลยบอกว่า อ่า สุขสันต์วันครบรอบ แต่งงาน ตกใจแล้วก็ทั้ง เว้าบ่ออกนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเจ้าของเองคือเป็น นางลืมอะนะนางลืมนาง นางลืมนึก วันวันนี้ไปวันนึกลืมนึกถึงวันครบรอบของเจ้าของไปเนาะจ้ะเนาะครบรอบแต่งงานเนาะจ้ะอ้ายก็เลยบอกว่า อ่า วันครบรอบแต่งงาน <laughs> นางลืมติว่า นางลืม บัดทีนี้ นั่นล่ะค่ะทุกคนก็เว้าบ่ออก คนเพราะว่าอ้ายอ้ายเป็นคนที่จดจำวันสำคัญสิว่าอ้ายบ่แม่นคนโรแมนติกก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะบางทีก็บาง บางโอกาสเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ ธรรมดาเฉยๆเนาะจ้ะสามีเป็นคนที่แบบเฉยๆบางทีก็ดูโรแมนติกอยู่บางทีก็บ่โรแมนติกนะคะนางก็เลย นางก็บ่ได้นึกถึงว่าเราสิมาเซอร์ไพรส์ดอกไม้วันครบรอบแต่งงานเนาะจ้ะเนาะอัน แค่เล็กๆน้อยๆส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคน อยู่กันเมาะๆแมะๆสองตายายสองเฒ่าอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็ เอิ่นมีหยังก็คอยดูแลกันไปเนาะจ้ะเนาะบางทีนางก็ลืมใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนะจ้ะแต่ว่าอ้ายก็จำเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราสองคนได้จั่งซี้นะส่วนตัวนางเองแล้วนางนางลืมอีหลีนางนางบ่ได้เว้าเล่นนางคือนางลืมอีหลีจ้ะทุกคนลืมมื้อลืมวันนี่นางก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเท่าใดเนาะจ้ะเนาะนางก็หนักไปทางเรื่องเรียนเนาะค่ะเนาะเรียนภาษา แล้วก็เดี๋ยวนางก็จะเอ่อเตรียมตัวกลับเมืองไทยแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านจ้ะ อันบัดทีนี้ก็ นานๆทีนางอาจจะลงคลิปบ้างอยู่เนาะค่ะเนาะนางก็ยังบ่ถิ่ม YouTube หรอกค่ะทุกคนถึง <laughs> ถึงแม้ว่าแบบว่าอ้ายจะบ่อยากให้เฮ็ดคลิปเท่าใดเนาะค่ะเนาะ บ่อยากแบบว่าเอา อ่าบางเรื่องเนาะค่ะเนาะแบบว่าความเป็นส่วนตัวมากเกินไปจั่งซี้นะแบบว่า อั่นเวลากินข้าวเวลาอิหยัง ดูหนังอิหยังซี้นะอ้ายจะเว้าเสมอว่ามันบ่มีผู้ใดมาสนใจเรานั่งเบิ่งโทรทัศน์ดอกบ่มีผู้ใดมาสนใจเรากินเวลาเรากินข้าวดอกอ้ายสิเว้าเสมอเด้อค่ะทุกคนประโยคนี้อ้ายสิเว้าประจำเลยว่า อั่น YouTube การกินข้าวมันบ่ได้น่าสนใจจั่งซี้บางทีนางก็เขินกล้องอยู่เด้อค่ะทุกคนเว้าไปนางก็มองนั่นมองนี่ไปสายตานางบ่ได้สบตากับกล้อง เท่าที่ควรเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านางก็พยายามปรับปรุงอยู่เนาะค่ะ อั่นแต่ว่านางก็ยังอยากเฮ็ดอยู่จ้าทุกคนอยากเฮ็ด YouTube อยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆเล่นๆไปจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าอ้ายก็สิแบบ บ่สนับสนุนปานใด <laughs> เรื่องของเรื่อง อ้ายบ่ได้สนับสนุนให้เฮ็ด YouTube จ้ะรายละเอียดอันใดอื่นๆเดี๋ยวนางจะไปเว้าในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังอ้ายคือบ่สนับสนุนอ้ายเว้าประโยคใดมานางคือชะงัก หรือว่าอ้ายเว้าอิหยังมาแทงใจดำนางแล้วแบบรู้สึกแบบว่า โอ๊ย <laughs> นางจะรอดหรือบ่รอดนางจะไปต่อหรือนางจะพอส่ำนี้จั่งซี้นะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวนางจะเอาไว้คลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะเนาะถ้ามื้อใดนางมีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปเดี๋ยวนางมาเว้าสู่ฟังว่าอ้ายเว้าคำว่าจั่งใด แล้วเป็นหยังเฮ็ดให้นางแบบ คิดหนักค่ะทุกคนคิดหนักว่าเป็นหยังนางคือหยุดการชะงักการเฮ็ดช่อง แบบว่าเดี๋ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวก็บ่เฮ็ดอยู่นี่นะจ๊ะแบบว่าคือนางก็อยากจะเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่าด้วยคำเว้าของอ้ายนางก็แบบว่า จุกอยู่ค่ะทุกคนจุกอยู่ว่าที่อ้ายเว้าออกมาแบบนั้นจั่งซี้นะ แต่ว่าก็เออก็บ่เป็นหยังค่ะทุกคนเดี๋ยวนางมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะในคลิปต่อไปจ้ะทุกคน ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนางตลอดมาเนาะจ้าเนาะจะว่าเอ่อ จะบ่เม้นก็ตามเนาะค่ะเนาะหรือจะเม้น เขียนข้อความไว้ก็ได้นะคะทุกคนใครอยากรู้อย่างนั้นก็จะมาเว้าสู่ฟังนางก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ดี มีความสุขกันทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย